อ๋อมอบจากที่ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม ที่อยากจะ ให้ อย่างที่บอก
กับผมร้อยตำรวจเอกณัฐันสาแม รองสารวัตรฝ่ายอำนวยการกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 ปฏิบัติหน้าที่ ร้อยเวรรักษา4 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ในการทั่วไปปกติครับ
สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ วันนี้ ผม ได้เดินทางมาที่กองบังคับการตำรวจนครบาล 6 นะครับเพื่อมานำเสนอ ข่าวเกี่ยวกับผลงานอันยอดเยี่ยม ของ สืบสวนนครบาล 6 นะครับโดยได้รับการสนับสนุนข้อมูล จากปปส.นะครับ เกี่ยวกับกรณีที่ปรากฏต่อ หน้าของสื่อมวลชนนี้นะครับเป็น ยาบ้า ที่สืบนครบาล 6 ได้มีการเฝ้าติดตาม มาระยะหนึ่งนะครับแต่ก่อนที่ผมจะเรียนให้ทราบว่า ผลงานนี้เนี่ยเกิดขึ้นอย่างไร อยากจะ เท้าความกลับไปว่า เมื่อเดือนมิถุนายนในปี 66 สืบนครบาล 6 ได้มีการ ล่อซื้อ แล้วก็จับกุมเฮโรอีนได้เพียงแค่ 14 กรัม 14 กรัมนิดเดียวเองนิดเดียว จากจุดนั้นที่มีการล่อซื้อจับกุมได้เฮโรอีนเพียงแค่ 14 กรัม สืบนครบาล 6 ได้มีการขยายผลทั้งบุคคล เส้นทางการเงิน ขยายผลมาโดยตลอด1 ปีเต็ม ทำให้สามารถที่จะจับกลุ่ม เครือข่าย แล้วก็เครือข่ายนี้แบ่งเป็นกลุ่มๆนะครับได้ถึง5กลุ่มด้วยกัน จากที่ได้เฮโรอีนเพียง 14 กรัม สามารถจะขยายผลได้ผู้ต้องหา แล้วก็ได้ยาเสพติดหลายประเภท จากจำนวนกรัมเป็นกิโล จากกิโลเป็นหลักหมื่นเม็ดยาบ้านะครับ จากหลักหมื่น เป็นหลักแสน จากหลักแสนเป็นหลักล้าน จากหลักล้านเป็น10 ล้าน นะครับ ดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาโดยไม่ปล่อยเรื่องนี้มา1 ปีเต็ม นั่นเป็นบทพิสูจน์ว่า สืบสวนนครบาล 6 ตำรวจนครบาล ได้มีความมุ่งมั่นแล้วก็ เห็นเรื่องที่ว่ายาเสพติดเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่กระทบต่อ ชีวิตและความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน จน ผลที่ได้จากการสืบสวนและขยายผลก็นำมาสู่ผลงานที่เกิดขึ้นในคืนวันที่ 12 ต่อเนื่องวันที่ 13 ในช่วงเวลาสักตีหนึ่งเศษนะครับได้มีการเฝ้า ติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ค้ายา ที่นำยามาพักอยู่ใน ที่หมายแห่งหนึ่ง ในซอยอ่อนนุชเขตประเวศนะครับ จากการเฝ้าติดตามเนี่ย เป็นเรื่องที่เป็นอุปสรรคในการปฏิบัติหน้าที่ ทั้งบุคคลที่เป็นเป้าหมายซึ่งเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะครับแล้วก็พื้นที่ที่เป็นที่จำกัด ทำให้สืบสวนนครบาล 6 ต้องใช้ความสามารถอย่างสูง แล้วก็การตัดสินใจ ที่จะไม่ปล่อย ความสำเร็จนี้ให้หลุดรอดไปนะครับในขณะที่ บุคคลซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายได้มีการ ลำเลียง ยาเสพติดคือยาบ้าจากจุดพักยาเพื่อจะนำขึ้นรถ ถ้ากลุ่มดังกล่าวสามารถนำขึ้นรถได้ก็อาจจะกลายเป็นเรื่องที่ หลุดรอดแล้วก็ไม่สามารถจะจับกุมได้ สืบนครบาล 6 จึงได้เข้าปฏิบัติการทันที ก็เหมือนผึ้งแตกรังนะครับทำให้ผู้ต้องหา วิ่งหลบหนี แล้วก็สามารถจับกุมได้คนเดียว แต่ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการขยายผลแล้วก็พิสูจน์ทราบ ตัวบุคคลได้บางส่วนแล้วนะครับก็จะขยายผลแล้วก็สืบสวนจับกุมต่อไป แต่ยาบ้าที่เราสามารถจะยึดได้ทั้งหมดคือ 13 ล้านเม็ดเศษ นะครับแล้วก็ยังมีที่หลุดรอดได้อยู่ ตรงนี้เราได้ขยายผลจนสามารถที่จะยึดรถยนต์ได้ถึง 6 คัน จักรยานยนต์อีก 17 คันที่อยู่ ด้านซ้ายด้านขวาและด้านหลังของผมนะครับ เป็นยานพาหนะที่กลุ่มบุคคลเป้าหมาย แล้วก็กลุ่มผู้ต้องหา ได้มีการนำเอา ทรัพย์สินที่ได้จากการจำหน่ายยา ไปดัดแปลง และนำไปใช้ในการแข่งขันกันนะครับ วันนี้เราก็จะต้องขยายผลจากสิ่งที่เราได้ตรวจยึดมา ต่อไป แล้วก็ผมกับท่านผู้ช่วยสำราญเองก็ได้กำชับ ทางนครบาล ว่าเรื่องนี้เนี่ยอยากให้นครบาลได้สืบสวนสอบสวน ดำเนินคดีเอง ที่สน.ประเวศนะครับ เนื่องจากว่า ความสำเร็จที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นที่นครบาลจะต้องขยายผลต่อเนื่องไป แล้วก็ให้นำเอามาตรการเกี่ยวกับเรื่องความผิดมูลฐาน ตามกฎหมายฟอกเงิน การตรวจยึดทรัพย์นะครับ ซึ่งจะต้องมีการประสานกับปปส.ต่อไปอย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราก็ได้คุยกับทางปปส.แล้วนะครับ ก็ต้องขอชื่นชม การทำงานของท่านผู้ช่วยสำราญ ทาง กองบัญชาการตำรวจนครบาลแล้วก็กองบังคับการตำรวจนครบาล 6 แล้วก็ทีมเจ้าหน้าที่สืบสวนทุกคนนะครับที่ เกาะติดแล้วก็ติดตาม ไม่ปล่อยเรื่องนี้จนกระทั่ง1 ปีเต็มก็มีผลงานแค่เพียงกลุ่มเดียวขบวนการเดียวออกมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ สามารถที่จะทลาย กลุ่มขบวนการนี้มาจนถึงบัดนี้ ก็ไม่ทราบว่าพี่น้องสื่อมวลชนจะสอบถามอะไรไหมครับ ครับมีไหมครับ ไม่มีนะครับ ก็ เป็นการแถลงข่าวที่ ราบเรียบมากเลย
กลุ่มผู้ต้องหาเป็นกลุ่มเครือข่ายเดียวกันทั้งหมดเลยใช่ไหมตั้งแต่บางบ่อจนถึง
ใช่ครับใช่ครับ
หัวขบวนเครือข่าย
คือแบ่งเป็นกลุ่มเป็นขบวนการนะครับเป็นขบวนการแล้วก็มีเครือข่าย เครือข่ายนี้ก็ส่งพัสดุด้วยรับยามาจุด ไว้ที่พักยาตรงนี้พักยาที่พื้นที่อื่นด้วยแต่เป็นกลุ่มเครือข่ายเดียวกันครับ
หัวโจกของเครือข่ายนี้คือใครครับ
ขออนุญาตเรื่องนี้คงเปิดเผยต่อสื่อมวลชนไม่ได้เพราะว่ามันเป็นข้อมูลทางการสืบสวนและสอบสวนนะครับแต่ว่าอยากให้เห็นภาพว่าตั้งแต่มิถุนายนมาจนถึงมิถุนายนปี 66 จนถึง 67 1 ปีเต็มเนี่ย เครือข่ายนี้เนี่ยถูกติดตามขยายผลโดยนครบาลมาตลอดดังนั้นตัวละครที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย จากที่ เราทำมา1 ปีเต็มนะครับ เราได้ผู้ต้องหามาหลายรายออกหมายจับก็เยอะนะครับ ยาบ้านี่ก็ ถึงกับเกือบ30 ล้านเม็ดแล้ว เฉพาะเครือข่ายนี้ ไล่มาเรื่อยนะครับ มียาเสพติดประเภทอื่นไม่ว่าจะเป็นเฮโรอีนยาไอซ์คีตามีน ก็ได้หลายกิโลนะครับ พิสูจน์ทราบได้ว่าเครือข่ายนี้เนี่ยเป็นเครือข่ายเดียวที่ขยายผลได้ถึง 5 กลุ่มด้วยกัน จนมาถึงวันนี้ครับ
นี่คือเป็นเครือข่ายที่ยึดได้เยอะมากที่สุดในรอบปีที่ผ่านมาหรือเปล่าครับ13
ถือว่าเยอะมากครับถือว่าเยอะมากที่นครบาลทำแล้วก็มีการเอายามาพักอยู่ในเขตพื้นที่ของ มหานครคือกรุงเทพ
เห็นว่าชุดจับกุมมีการซุ่มไอ้แก๊งเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ2 เดือนเลยนะครับ แต่ว่า ปล่อยให้หนีรอดไปได้5-6 คน อันนี้มีความผิดพลาดเรื่องในการสำรวจเส้นทางยังไงไหมครับ
ไม่ค่อยได้ยินครับอะไรนะ
เห็นว่าเนี่ยชุดจับกุมชุดเนี่ยครับมีการ
เฝ้ามา2 เดือนแล้วใช่ครับ
ใช่ครับทำไมถึง มีการสำรวจเส้นทางผิดพลาดอะไรยังไงตรงไหนหรือเปล่าครับทำไม5-6 คนครับ
การทำงานต้องผมชื่นชมเพราะว่าเป็นการเฝ้าติดตามแล้วก็ สืบสวนมา อย่างต่อเนื่อง ไม่มีอะไรผิดพลาดเนื่องจากว่าพื้นที่ที่เราเข้าปฏิบัติการเป็นพื้นที่จำกัด กลุ่มผู้กระทำผิด มีความระวังตัวสูงมาก แล้วการที่เราเข้าไปเนี่ย เนื่องจากเขาระวังตัวจะทำให้ ปัญหาที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในการเข้า ปฏิบัติการจับกุมเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับถ้า เจ้าหน้าที่ของสืบนครบาล 6ไม่มีการ เก็บข้อมูล สืบสวนเส้นทางต่างๆเนี่ย วันนี้ที่ปรากฏต่อหน้าของสื่อมวลชนทุกท่านเนี่ยผมว่าไม่ได้ขนาดนี้แน่ อาจจะได้แค่เพียงหลัก10 เม็ด100 เม็ดก็ได้เนื่องจากเขาระวังตัวสูงมาก แต่ว่าเป็นความสำเร็จที่เราถอยกลับไปเนี่ยถือว่าวันนี้เนี่ย เราสามารถจับกุมได้มากที่สุดเท่าที่เคย จับกุมเครือข่ายนี้มา
ตัวนาย
ยาเสพติดของกลางนี้มาจากชายแดนมาจากต่างประเทศเขาลำเลียงมายังไงครับ
เรื่องนี้เป็นการสืบสวนที่ มีการลำเลียงมาจากแนวชายแดนอยู่แล้วครับแล้วก็เราก็เอาข้อมูลเนี้ย ให้กับทางบชปส แล้วก็ประสานปปส เพื่อการวางแผนและวิเคราะห์ ในเรื่องเส้นทางที่จะต้องเปิดปฏิบัติการ ในด้านการข่าวต่อไปครับ
แล้วรถที่ยึดมานี่ลำเลียงมาจาก พักที่อู่หรือพักที่โรงโกดังครับ ที่ของกลางที่ยึดมาเนี่ยครับ
หมายถึงว่าของนี้อยู่ในไหนเหรอครับ เป็นอาคารร้างเป็นอาคารร้างอยู่ในชุมชนหนึ่งนะครับในย่านของเขตประเวศ
ท่านฮะ จากพฤติกรรมเนี่ยในจากที่ไปแถลงข่าวครับว่ากลุ่มเด็กพวกนี้เอารถไปแต่งรถกันอย่างรถซิ่งที่เห็นอย่างนี้ครับแล้วก็มีการเล่นพนันกัน มูลค่าการพนันนี้เป็นหลักสูงถึงหลักล้านบาท
เดี๋ยวให้ผู้การเราตอบก็ได้
มันเกี่ยวข้องกับเรื่องการพนันไหม
ก็คือในการแข่งรถก็อาจจะมีการ วางเดิมพันอะไรแบบนี้ครับเท่าที่ทราบประมาณ
ตัวเจ้าของสนามนี้มีความผิดด้วย พูดให้การแข่งขันเดิมพัน
เท่าที่ทราบก็คือไอ้สนามนี้เป็นสนามที่ มีแบบถูกต้องนะครับที่มีการแข่งครับไม่ใช่มีการแบงก์การเขา
แล้วมีเปิดรับรู้เห็นไหมว่ามีการวางเดิมพันพนันอะไร
เดี๋ยวตรงนี้จะขอตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ
คือตอนนี้มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นกระแสในโลกโซเชียลเนาะเด็กวัยรุ่นหันมาแต่งกัน แล้วเด็กก็หาเงินด้วยวิธีการผิดๆอย่างเงี้ยครับเรามีอยากฝากเตือนอะไรไหมครับเกี่ยวกับ เด็กรุ่นใหม่ที่มา ยึดแนวทางนี้ผมว่ามันเป็น หวังรวยเร็วรวยลัดนะครับ
ครับก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนทราบอย่างนี้ครับ เป็นท่านรักษาการผบ.ตร.มอบหมายให้ผมรับผิดชอบในส่วนของขับรถประมาทหวาดเสียวไม่คำนึงถึงความปลอดภัยด้วยครับก็นำเรียนอย่างนี้ครับ เตือนนี่ต้องเตือนแน่ครับแล้วก็เตือนจนเข็ดก็หลายเขตครับมีการจับกุม นะครับเด็กเยาวชนนะครับก็นำส่งศาลพิจารณาไปตามข้อหานะครับตามกฎหมายของเด็กนะครับมีการดำเนินคดีกับผู้ปกครองนะครับก็มีการดำเนินคดีแล้วมีการยึดรถนะครับก็ใช้มาตรการอย่างเข้มข้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมาตรการการเตือนหรือการปราม ก็ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ อันนี้เราก็สามารถขอบเขตอะไรตลอดกลุ่มนี้นะครับถ้านำรถมาขับไม่คำนึงถึงความปลอดภัยก็เดี๋ยวดูเราก็ออกหมายจับต่ออีกคดีหนึ่งอีกข้อหาหนึ่ง นะก็เรียนไปถึงผู้ปกครองด้วยนะครับว่าโดยหลักแล้วเนี่ยเราอยากให้ท่านดูแลเยาวชนนะครับอยากให้ท่านดูแลลูกหลาน นะครับแล้วก็ตำรวจก็ใช้มาตรการอย่างเข้มข้นในส่วนนี้พี่น้องสื่อมวลชนคงทราบครับผมก็เลยอาศัยเวทีนี้นะประชาสัมพันธ์ด้วยเลยนะครับในการดูแลเยาวชนที่มาขับรถในทางนะครับขอบคุณมากครับ
โอเคนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณพี่น้องสื่อมากครับ อันนี้คือลักษณะของ ยาบ้าที่อยู่ใน ห่อ มีซิปล็อกแล้วก็ซีลอีกชั้นหนึ่งนะครับออกเป็นสีชมพูเล็กๆ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ เตือน พี่น้องประชาชนว่า มันเป็น ตัวที่อันตรายมากนะครับถ้า คนที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องในขบวนการเหล่านี้ก็ขอให้ เลิกเสียนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเราก็คงจะต้อง ปฏิบัติการเข้มข้นขึ้นเป็นลำดับไป ครับเดี๋ยวก็ไปดูของกลางก็ได้ครับรถจักรยานยนต์
อันนี้แต่งเป็นล้านเลยนะเนี่ยนะ
มันบอกว่าล้านหนึ่งครับ
โอ้
แล้วแข่งชนะมาหลายสนามนะพูด
เรื่องสนาม
สนามแข่ง
เดี๋ยวเราก็ต้องมีการตรวจสอบใช่ไหมครับต้องมีการตรวจสอบเพราะว่า
ตรวจสอบ
คงจะ เรียนแบบหนังอะครับ Fast to Furious แบบนั้นอะ ก็คงต้องไปตรวจสอบถึงการอนุญาตแล้วก็การจัดการแข่งขันด้วยนะครับ สนามอยู่ไหน
ของห้า ครับที่คลองห้า
เห็นที่ลงเป็นคลองห้า
คลอง 5 ปทุม
ครับ
หมดเลยใช่ไหมนี่ทั้งหมดเลยนะ
ครับ แต่งครับแล้วก็แต่ง
แล้วก็ด้านนู้นรวมแล้ว17 คัน
ครับครับเยอะพี่
รถยนต์นี้ก็คืออยู่ที่เกิดเหตุเลย
ใช่ครับจอดอยู่ใกล้ๆเลยครับกับจุดพักครับแต่ว่าจอดริมถนนใกล้ที่เดียวกันครับ
ครับ แล้วมายังไงยกมา
ก็จากสไลด์กันมาครับก็คือจะเป็นทั้งรถที่ใช้ขนแล้วก็รถที่นำขึ้นมาเลยมาขนครับ
ก็ รถที่ปรากฏต่อสื่อมวลชนด้านนี้ครับเป็นรถที่อยู่ในที่เกิดเหตุ แล้วก็จากการสืบสวนจะทราบว่าเป็นรถที่ใช้นำด้วย คุยทางด้วย ใส่ยาด้วยนะครับก็เลยต้องตรวจยึดหมด ก็ใครคิดว่าเป็นเจ้าของก็มาแสดงตัวนะ แสดงตัวกับเราได้
รถที่เป็นรถไม่มีทะเบียนด้วยเหรอครับบางคัน
ก็ไปตรวจสอบมาแล้วครับบางคันก็ป้ายไม่ตรงครับเดี๋ยวอยู่ระหว่างตรวจสอบเพิ่ม
เอานี่ไหม ครับ ครับ มีคำถามอะไรครับ
เรื่องเรือน้ำมันที่หายไปตอนนี้เราได้ประสานทางกัมพูชาหรือการค้นหาเรือน้ำมันไปถึงไหนแล้วครับ
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าจากพฤติกรรมเนี่ย ผมก็ได้พูดคุยกับท่านผู้บัญชาการ คือต้องมีเจ้าหน้าที่ดูแลเนื่องจากว่าเรือเนี่ยเป็นเรือของกลาง ในความผิดเรื่อง น้ำมันนะครับ เมื่อของกลางหายไปเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ผิดปกติ ดังนั้นการตรวจสอบข้อเท็จจริงต้องเกิดขึ้นนะว่าใครมีส่วนบกพร่องไหม เลินเล่อไหมหรือมีส่วนที่ไปได้รับประโยชน์อะไรหรือเปล่านะครับ อันนี้มาในเรื่องเรือนะครับเป็นข้อมูลที่เรา ได้ยินกันมาว่าอยู่กัมพูชาเหมือนที่สื่อได้ยินนะครับก็ต้องเรียนว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ แล้วก็การประสานงานณขณะนี้นะครับ
คือเรือพวกนี้ครับเขาเป็นเรือเถื่อนเขาสามารถที่จะเข้าออกน่านน้ำกัมพูชากับไทยได้โดยที่ไม่ผ่านการตรวจของตำรวจกัมพูชาเลยใช่ไหม
เดี๋ยวผมขอไปตรวจสอบเรื่องนี้ก่อนนะครับในเรื่องของการเดินเรือนะฮะแล้วก็ได้ข้อมูลยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีขอตรวจสอบให้ถูกต้องและชัดเจนก่อนว่าเรือเนี่ยสามารถที่จะเดินเรือออกน่านน้ำไทยและไปเข้ากัมพูชาได้หรือไม่อย่างไร ซึ่งปกติมันก็ไม่เคยเห็นแบบนั้นนะครับ
แล้วเรื่องนี้ท่านได้แจ้งทางนายกท่านนายกรัฐมนตรี
ก็ทราบแล้วครับทราบแล้วครับรายงานแล้วครับเราก็อยู่ระหว่างการสืบสวน หาเรือ เรื่องตัวผู้กระทำผิดก็มาอีกส่วนหนึ่งในเรื่องการสอบสวนดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้อง ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจนายใดเข้าไป มีส่วนรู้เห็นก็คงต้องดำเนินทั้งอาญาและวินัยด้วยครับ
มีคำถามครับเรื่องนี้มันอาจจะทำให้เสียผลมีผลกระทบในด้านภาพลักษณ์ของตำรวจการที่ปล่อยเรือ
ตอนนี้ผลการตรวจสอบยังไม่ออกมานะครับก็เป็นความคิดของหลายๆคนที่อาจจะมองว่าตำรวจเนี่ยไปมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเราอยากจะให้มองภาพว่า ตำรวจก็อาจจะเป็นผู้ถูกกล่าวหาอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าผลตรวจสอบออกมาเช่นไร เราก็มาดูกันว่า มีส่วนเกี่ยวข้องไหม ถ้ามีส่วนเกี่ยวข้องเราดำเนินการทั้งอาญาและวินัยนะครับแต่ถ้าจะเป็นเรื่องการทำลายความเชื่อมั่นอย่างไรเนี่ยตอนนี้ผลมันยังไม่ออกต้องขอให้ผลมันออกมาแล้วดูว่าเป็นยังไงแต่เบื้องต้นเนี่ย ผมก็ไม่อยากใช้คำว่าให้ความเป็นธรรมกับตำรวจ แต่ขณะนี้ตำรวจก็ต้องถูกกล่าวหาแหละว่ามีส่วนหรือไม่ซึ่งเรายังไม่รู้ข้อเท็จจริงนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ครับ
ครับแล้วอย่างนี้จะมีวิธีการกู้ศรัทธาจากประชาชนกลับคืนมายังไงไหม
การทำงานเรานี่แหละครับ ผม มารักษาการเนี่ยตอนนี้เรากำลังเดินหน้าในเรื่องการปราบปราม ความผิดที่เป็นเรื่องกระทบต่อความเป็นอยู่แล้วก็ชีวิต ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนให้เขารู้สึกว่า เราทำงานเพื่อเขาจริงๆนะครับแต่ส่วนที่ใครเนี่ยใครคือตำรวจเนี่ย รายใดเนี่ย ยังมีพฤติการที่ไปยุ่งเกี่ยวกับผลประโยชน์โดยมิชอบครับ ผมยืนยันกับทางพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ผ่านไปถึงประชาชนว่า เราจะดำเนินการ ขั้นเด็ดขาด ทั้งวินัยและอาญาแน่นอนนะครับแน่นอนดังนั้น การที่เราจะทำให้ เกิดศรัทธาและความเชื่อมั่น ในสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจนถึงบัดนี้เนี่ย ผมยืนยันว่าเราต้องใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งนะครับ ผมให้สัญญาว่าในขณะที่ทำหน้าที่รักษาการเนี่ยก็จะนำพาตำรวจเนี่ยไปในทิศทางที่ถูกที่ควร แล้วก็ทำเพื่อ ดูแลพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับความผิดอะไรที่เป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย เราต้องเพิ่มความเข้ม จริงๆผลงานการปฏิบัติเนี่ยต้องบอกว่าดีขึ้น มากถึงเป็นหลัก 100% เกิน100ด้วยนะครับแต่จะทำยังไงให้เป็นที่ประจักษ์ ต่อความรู้สึกและสายตาของทุกคนให้ได้และรับรู้ได้นะครับซึ่งในแนวเรื่องยาเสพติดเนี่ย เมื่อสักครู่ผมก็ได้พูดคุยกับท่านผู้ช่วยสำราญ ว่าในแนวความคิดที่ผมจะ ดำเนินการต่อผู้ค้ารายย่อยเนี่ยที่เรามีข้อมูลอยู่เราจะทำอย่างไรนะครับจะทำอย่างไรความหมายคือไม่ใช่คิดว่าจะทำอย่างไรแต่มีวิธีแล้ว แล้วก็เดี๋ยวคงจะต้องให้บังเกิดผลจริงๆในช่วงสิ้นเดือนนี้หรือต้นเดือนกรกฎาคมนี้แหละครับครับ โอเคนะครับครับขอบคุณครับ